สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาทำคลิปต่อสักทีหลังจากหายไปเป็นปีเลยทีเดียว เออไม่ถึงครับ ประมาณเดือนกว่าๆ คราวนี้เรากลับมาตีที่เก้าหลุมแรกบ้างนะครับ layout เก้าหลุมแรกในน้ำก็จะอยู่ทางซ้ายตลอดสายเลยครับ ไม้แรกก็เลยหวดไปนู่นขวาซะจัดเลยครับ เตรียมตัวไปงัดกลับออกมาอีกทีก็ยังดีกว่าตีลงน้ำนะครับ แฟร์เวย์เขาก็กว้างไม่คิดจะไปบ้างเหรอ ช็อตสองเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบหยิบเหล็กเก้านะครับ แต่ยังเล็งกรีนไม่ได้เพราะโดนต้นไม้มาบดบังนะครับ ก็เลยต้องเลาะๆไปทางซ้ายก่อน ก็เลยน่าจะยังไม่ on ครับ ต้องอ้อนวอนให้ลูกสั้นทำงาน เหลือ ยี่สิบสอง หลากรีนยกนิดหน่อยนะครับ มาดูว่าเราจะโยนได้ใกล้แค่ไหน น้ำหนักช็อตนี้ตื้นไปหน่อยครับ น่าจะตกลึกกว่านี้ แต่ก็ยังมีลุ้น save par อยู่ save par คันธงกว่าๆหวังว่าจะ save ได้นะครับ เป็นพัตต์ขึ้นเนินมีเลี้ยวซ้ายไปขวา แต่โอ้โห น้ำหนักไม่ดีตกลายตั้งแต่ครึ่งทางแล้วครับ ออกโบกี้ไป หลุมที่สองเป็นพาร์สี่ตรงๆ ไม่มีอะไรให้งงทั้งนั้น ก็คงมีแต่ฉันที่อาจจะตีเบี้ยว อ่ะปรับทีสักหน่อยสูงไปสองมิล จุดเล็งคือบ่อทรายแล้วก็จะให้ลูกเลี้ยวซ้ายกลับเข้ามาแฟร์เวย์มาดูกันว่าเราจะตีได้ตามแผนไหมนะครับ
ตอนนี้สื่อมวลชนเรามีทั้งหมด อือหือ
ลูกพุ่งออกไปสตาร์ทขวาเลี้ยวกลับเข้ามาหาแฟร์เวย์แบบที่คิดไว้ครับ โอเคเลยลูกนี้
อือหือ อือหือ อือหือ
ขออนุญาต act หนึ่งที แล้วมาดูพี่หมอโอ๊ตแห่ง Zuzu golf บ้างครับ ลูกพุ่งออกไปตรงๆก่อนจะไปเลี้ยวตอนปลาย แล้วก็หายลงไปในแม่น้ำ
ตุ่มเลย
กลับคืนสู่ธรรมชาติให้สนามเขางมมาขายเราใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่ะช็อตนี้คุณใช้เหล็กอะไรครับ
ยูสี่
ยู สี่ นี่อาวุธลับของหมอโอ๊ตเลยนะทุกคน
แต่ว่าอันเนี้ยคือตีแบบไม่มีแรงเนี่ยลากมาแล้วเนี่ย
<laughs> เดินลากไม้เป็นไอพีระมิดเฮดเลย
อันนี้คือแค่ร้อยหกสิบเองนะแต่หยิบ
อ่า
ยู สี่ ออกมา
หยิบ ยู สี่ ออกมานะครับ เคาะเบาๆได้ดูเทคนิคเขาเยอะคนนี้
อืมเห็นแววแล้วเห็นแววแล้วเมื่อกี้
อืม
ท็อปลูกแน่นอนดูทรง
อุ้ยโดนดีมาก ลูกพุ่งเข้าธง สวยมากครับ ได้พัตต์ birdie แล้ว
ตี
สุดยอด
ตียูนิตี้แม่งยังตกหยุดอะ
<laughs>
อานิสงส์ของการ drive มาดีช็อตนี้ก็เลยเหลือร้อยเดียวครับ หมายถึงระยะนะครับ ไม่ใช่เงินในบัญชี แฮ่ ตักลูกนี้ขึ้นไปกะให้ on นุ่มๆ นุ่มไหม นุ่มครับ แล้วก็ on ด้วย โอเค ได้ลุ้น birdie แล้ว ช็อตเด็ดกีฬามันวันนี้ขอเสนอ ถ่ายเพื่อนร่วมก๊วนห้ามเผลอไม่งั้นหัวอาจมีแผล
เฮ้ย <laughs> ตื่นเต้น
เป็นการฝึกความตื่นตัวในการเล่นกอล์ฟนะครับช็อตเมื่อกี้ ส่วนช็อตนี้มาดูเราพัตต์ birdie กันบ้าง นานๆจะเห็นที ระยะประมาณสองคันธงถ้าลงก็จะหล่อเท่ แต่ถ้าไม่ลงคุณผู้ดูก็น่าจะเบ้ปะ
บางลายพัดผม
อ่าโอเคโอเค
เอ่อ รอคิว mark ลูกแป๊บนึงนะครับ พอดีก๊วนคนเยอะ
แล้วให้แล้ว โอ้โห ให้แล้ว
คิดแล้ว
พัตนี้มีลายจากซ้ายไปขวานะครับ เป็นพัตขึ้นเนิน มาดูกันว่าเราจะได้ birdie ไหม อ่ะแล้วพี่จะรีบเดินไปไหนสงสัยรู้ว่าพัตไม่ลง มาถึงหลุมพาสามกันบ้างนะครับ ระยะนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หลา ถ้าไม่หนักหนาเกินไปก็ถ่ายคลิปไว้ดูเล่นได้ครับเผื่อ hole in one แต่ช็อตนี้น่าจะ
อย่าสั้นนะ
sand in one ไปก่อนครับ ลงบ่อทรายไปแล้ว
อืม
ทำเป็นแซวขาวพอเราตีเอาให้ดีนะสู ออกด้วยเหล็กเก้าตีให้ว้าวกันไปเลย ดูแล้วเฉยๆครับ เพราะมันไม่ hole in one แต่ลงข้างธงก็ยังดีนะ มหกรรมการระเบิดทรายของนักกอล์ฟท่านหนึ่งที่เป็นหมอได้นิดหน่อยยังคงดำเนินต่อไป มาดูช็อตนี้กันครับ จากบอลหนึ่ง ไปยังถึง
โอ้โหไปแล้วครับ
ตกกินไปเลย ลุ้น birdie สองหลุมติดต่อกันมันต้องได้สักเบอร์ไหมล่ะ พัตลายคล้ายเดิมเลยครับ ซ้ายขวาขึ้นเนิน ผลลัพธ์ก็เลยออกมาเหมือนเดิมด้วยครับไม่ลง เฮ้อ หลุมสี่เป็นพาห้านะครับ ระยะประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลา ถือว่าไม่สั้นไม่ยาว อ่าเปิดด้วย driver ลูกเลี้ยวขวาอย่างเวอร์เข้าป่าดงพงไพรเป็นที่เรียบร้อย สบายใจครับได้งี้หาเรื่องเปลี่ยน driver ใหม่ดีกว่า พาห้าครับไม่เป็นไรยังพอมีโอกาสให้แก้ไขอยู่ ลูกนี้ต้องขอเคาะออกไปก่อน แผนการก็คือกะเคาะแบบคัดๆนะครับให้มันอ้อมลายต้นไม้ออกไป ช็อตนี้ดูโอเคอยู่ครับปลอดภัย ขึ้นช็อตสามอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลาครับ ขึ้นด้วยเหล็กแปด ธงปักค่อนข้างชิดขวานะครับ ติดกับบังเกอร์เลยเลยคิดว่าเล็งซ้ายน่าจะปลอดภัยกว่า ช็อตนี้รวบซ้ายเกินไปหน่อยงานเลยปล่อยไม่ on ครับ ต้องไปลุ้น chip in เข้ามากัน chip in จากนอกกรีนประมาณ แปดเก้า หลาครับ น้ำหนักแล้วก็ลายโอเคใช้ได้เลยครับ พอที่จะได้พาร์ ดูพัตมันๆของพี่หมอโอ๊ตกันดีกว่า ไกลมากนะครับ เดี๋ยวให้ดู เราจะพัตลงไปเลยก็ได้ ปล่อยมาแล้วลูกค่อยๆไหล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 แล้ว มันไม่ถึงนะครับ นี่หลุมอยู่นู่น หลุมอยู่นู่น หลุมห้านะครับ พาสี่ สามร้อยหกสิบ กว่าหลา ทางซ้ายก็ยังคงคอนเซปต์เป็นวารีนะครับ น้ำตลอดสาย เปิดด้วย driver ช็อตนี้ดูดีมีความหวังเลยครับ น่าจะอยู่กลางแฟร์เวย์หล่อเท่วาตานาเบะทาเคชิ ขึ้นช็อตที่สองประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลาครับ มีลมพัดจากซ้ายไปขวาแต่เป็นระยะที่ค่อนข้างมั่นใจ จัดไปตีใส่ pin หวัง tap in birdie ครับ เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กัน น่าจะ on ใกล้อยู่ครับคุณผู้ชม
สไปเดอร์แมน
ได้สอง birdie หนึ่งกระบอกดูซิจะออกอะไร เป็นลายพัดขึ้นขวาไปซ้าย ว้ายไม่ลงอีกแล้ว หลุมหกเป็นพาสี่ตรงๆไม่มีอะไรให้งงแล้วล่ะครับนอกจากน้ำที่อยู่ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม ช็อตนี้หมอตีก่อนลูกพุ่งๆมุ่งไปทางด้านขวา
โอเค
เอาปลอดภัยเขาว่าไว้ก่อนครับถูกต้อง
อยู่ โอเค
เออยู่
อ่ะ เยี่ยม
จริงๆหลุมนี้ระยะนั้นไม่ยาวนะครับสามร้อยนิดๆเอง สำหรับใครที่ตีไกลๆเนี่ยซัดใส่กรีนได้เลยครับ แต่เราคนตีไม่ไกลครับก็เล่นปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกัน โดยความกลัวน้ำทางซ้ายจัดเลยซัดไปซะขวาเอาละหว่าจะหาลูกเจอไหมก่อน เอ่อโดนต้นไม้บดบังหมดความหวังที่จะตีขึ้นกรีนนะครับได้แต่เคาะๆทะลุช่องออกไปก่อน มาขึ้นช็อตสามระยะประมาณหกสิบหลามาดูกันว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหน ตักขึ้นไปนุ่มๆลูกไปจุ่มอยู่ข้างๆธงครับมีหวัง save par แล้ว มาพัตต์ save par ลายเลี้ยวขวาขึ้นเนินนะครับ ช็อตนี้ยังรอดครับเต็มหลุมเลย หลุมเจ็ดพาสามร้อยหกสิบหลา ขึ้นด้วยเหล็กแปดนะครับตอนนี้บอกเลยว่าแดดนี่ไม่มีเลยไร้แสงสว่างเหมือนความหวังในการเบรกแปดสิบของเราตอนนี้ครับ ตีออกไปลูกพุ่งๆตรงๆเหมือนจะไปลงทางด้านขวาของกรีนครับโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ครับห้าสิบไม่ on อีกห้าสิบก็น่าจะไม่ on ครับ <laughs> ตามคาดครับไม่ on ขาดไปสักหนึ่งหลาแต่ว่าเราก็ยังได้ลุ้นพัตต์ birdie นะครับเนี่ย เป็นลายขวาไปซ้ายแบบ side heel ทิ้งๆครับ พัตต์ให้มันขึ้นไปก่อนแล้วมันจะค่อยๆไหล ไหลลงมาตายหน้าโรงพยาบาลแบบนี้ <laughs> save par ลายเดิมครับเพิ่มเติมคือให้มันลงเถอะ โอเคได้พา มาถึงหลุมที่แปดกันแล้วนะครับเป็นพาห้าระยะมหายาวเกือบหกร้อยหลา ออกด้วยหัวไม้สามมันเลยก็แล้วกันนะครับเปอร์เซ็นต์ในการอยู่แฟร์เวย์น่าจะเยอะกว่าหรือเปล่าวะ แต่ตีลูกนี้โดนดีจริงๆลูกพุ่งไปแบบนิ่งๆลงกลางแฟร์เวย์ค่อยคุ้มที่ควักออกมาตีหน่อยครับแบบนี้ ระยะข้ามน้ำช็อตนี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหลานะครับเลยควักเหล็กห้าออกมาตี จริงๆถ้าออกด้วย driver เนี่ยช็อตนี้ก็จะไปจ่อน้ำใกล้กว่านี้นะครับ แต่ถ้าโดนดีจัดๆเนี่ยมันก็อาจจะตกน้ำได้เหมือนกัน จุดปลอดภัยคือทางด้านขวามือครับยิ่งซ้ายน้ำก็จะยิ่ง carry ต้องไกลขึ้นนะครับ ซึ่งช็อตนี้ออกซ้ายไปนิดนึงแต่น่าจะยัง carry ถึงฝั่งอยู่ครับ มาขึ้นช็อตสามระยะเหลือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าหลาครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่เกิน ขึ้นด้วย pitching wedge นะครับ เป็นหนึ่งในไม้ที่มั่นใจที่สุดในถุงแล้วล่ะ มาดูกันว่าช็อตนี้เราจะตีขึ้นไป on ได้ลุ้น birdie กันไหม ตีลูกพุ่งๆออกไปเหมือนจะตรงไปยังธง แต่ดันไปลงทางด้านขวากรีนครับ แล้วก็ระยะเลยล้นไปประมาณสักห้าหลาได้ ต้องมาชิปจากข้างกรีนครับ ลายเหมือนจะมีขวาไปซ้ายนะครับ แต่จริงๆมันเป็นลายตรงๆ ไม่มีเลี้ยวเลย ไม่เฉียว ไม่มีเลี้ยว ไม่เฟี้ยว ไม่อะไรทั้งนั้นเลยครับช็อตนี้
หมอโอนะครับ ชิปเข้ามา จอดไปแล้ว ดูดี ดูดี จอดเร็วไปหน่อย
เซฟพาระยะหวังผล ถ้าจะเบรก แปดสิบ นี่ต้องไม่พลาดครับ มาลุ้นกันว่าจะลงไหม โอ้เกือบจะสุดแต่หยุดที่ขอบหลุมจ้า
กอล์ฟนี่มันเครียดจริงๆ หลุมสุดท้ายแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ
เนี่ยกำลังนั่งนับกันอยู่
กำลังนั่งคิดเลขอยู่คำนวณ
ใช่
ว่าขาดทุนกำไรไปเท่าไหร่แล้ว
ห้าบวก บวกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตอนนี้บวกสิบครึ่งหลัง
อืม ก็เท่ากับว่า สี่สิบหก ถูกไหม เบรกร้อยได้อยู่ไหม
ถ้าผ่าถ้าผ่า
ถ้าพาก็เป็น สี่สิบหกก็เป็นห้าสิบไง
อ่า
ก็จะเป็นร้อยสี่
โอ้โหทะลุ
โอ้ นิดเดียว นิดเดียว ผมสุดท้ายแล้วครับทุกคน น่าจะได้เต็มที่น่าจะแปดสิบมั้ง น่าจะไม่เบรกแปดสิบเหมือนกัน เพราะว่า ตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันนี้
นี่ของเขาคุยเบรกแปดสิบนี่ของเราตะกล้องฝั่งนี้นี่คือ ยับยับเยินยับยุยี่
เออ ไม่เป็นไร มันก็มี
ร้อยร้อยบวกแล้ว
มันต้องมีวันที่ดีแล้ววันไม่ดีกอล์ฟอะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่เป็นวันไม่ดี
มาหลุมสุดท้ายครับ
หลุมสุดท้ายเอาจริงๆมาดูแล้วเนี่ยถ้าเราจบด้วย birdie เนี่ยก็สกอร์จะออกที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ตอนนั้นจำได้ว่าเน้นเป็นพิเศษใส่ไข่สองฟองเลยครับ เน้นจนเกร็ง แต่ช็อตนี้ drive ออกไปดูดีมาก อยู่กลางแฟร์เวย์แบบนี้อาจจะได้ลุ้นดี้ก็เป็นไปได้ครับคุณผู้ดูชม ช็อตที่สองเหลือแค่ร้อยเดียวครับ และใช้ไม้เก่งซะด้วย ห้าสิบ องศา เป็นไม้ที่มีสถิติการได้ birdie เยอะที่สุดในถุงแล้วครับ ถ้าเป็นนักบอลนี่คือแอสซิสต์สูงสุดเลย แต่เรื่องไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นครับ ช็อตนี้ดันตีรวบซ้ายหายไปลงในบ่อน้ำซะอย่างนั้นครับ โดยไม่ทราบสาเหตุเลย น้ำกระจายหายไปพร้อมกับความหวังในการเบรก แปดสิบ ในทันที ขออนุญาตตั้งกล้องไว้เฉยๆ แล้วก็ทบทวนกับช็อตเมื่อกี้สักครู่หนึ่งนะครับ
ช็อตที่ แปดสิบเอ็ด เป็นการ save bogey ครับ เอาจริงๆ ถึงตอนนี้ก็ไม่ค่อยกดดันแล้ว เพราะว่ายังไงก็เบรกแปดสิบ ไม่ได้แล้วแน่นอน อยู่ที่ว่าจะ แปดสิบเอ็ด หรือจะ แปดสิบสอง หรือจะ แปดสิบสาม อ่ะ ถ้ามาตรงนี้น่าจะ แปดสิบสอง ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จบแล้วครับทุกคนก็ไม่เบรก แปดสิบ นะครับ แต่ว่าก็โอเคอยู่ สกอร์ที่ แปดสิบสอง ถือว่ารับได้ กับการมาตีครั้งแรกที่ Watermill นะครับ สนามสอบโปร เกิน สิบ พอดีเลยฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน แล้วก็สนุกกับคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปตีที่ไหนตีกับใครก็รอติดตาม Rockinplay ได้เลย คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย